เด้อ อันตัวนี้จะเป็นถูน้ำเปียก นะคะเนาะ มีสองไม้ ออกกำลังกายไปด้วย เต้นไปด้วยค่ะ จะได้เหงื่อ ถ้าถูบ้าน ไปออกกำลังกาย ตื่นเช้าได้งานหลายตื่นสายได้งานน้อยเออ อันตัวนี้จะเป็นถูน้ำเปียก นะคะเนาะ ไม้ตัวนี้ มีสองตัวไม้ตัวนี้เอามาถูซับน้ำ ตีห้าก็มาถูบ้าน ออกกำลังกาย ก่อนนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ ถูน้ำเปียกไปแล้วก็ไม้ตัวนี้มาถูซับน้ำ ซับน้ำให้แห้งเนาะค่ะเนาะ ตื่นเช้ามาก็ออกกำลังกาย ถูน้ำเปียกก่อนค่ะ ถูบ้าน วันนี้ตื่นแต่เช้าก็มาถูบ้านค่ะ ถูบ้านถูบ้านอันนี้ถูน้ำเปียกด้วยก็ได้ถูบ้านไปด้วย นึ่งข้าวไว้นี่ละพี่น้อง วันนี้ตื่นมาตั้งแต่ตีห้า มีสองไม้ ออกกำลังกายไปด้วย เต้นไปด้วย ออกแรงได้ออกแรง เออ อันตัวนี้จะเป็นถูน้ำเปียก นะคะเนาะสองไม้ ออกกำลังกายไปด้วย เต้นไปด้วย วันนี้ตื่นแต่เช้าค่ะเพื่อนๆ ถูบ้าน ออกแรงได้ออกแรง เออ อันตัวนี้จะเป็นถูน้ำเปียก นะคะเนาะถูน้ำเปียกไปแล้วก็ไม้ตัวนี้มาถูซับน้ำซับน้ำให้แห้งเนาะค่ะเนาะ ตื่นเช้ามาก็ออกกำลัง เออ อันตัวนี้จะเป็นถูน้ำเปียก นะคะเนาะ ออกแรงได้ออกแรง ไปออกกำลังกาย ตื่นเช้าได้งานหลายตื่นสายได้งานน้อย ออกแรงได้ออกแรง ถูน้ำเปียกก่อนค่ะ กายถูบ้านไปด้วย นึ่งข้าวไว้นี่แหละพี่น้อง วันนี้ตื่นมาตั้งแต่ตีห้า ไปถูมาถูไปถูมาถูไปถูมา ไปถูมาถูไปถูมา ขออนุญาตทำงาน ถูน้ำเปียกก่อนค่ะ ก่อนนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ ไปซ้ำออกกำลังกายเนาะพี่น้อง เพราะว่าได้ขยับแขนขยับขาเดินไปเดินมา ได้ออกแรง ตีห้าก็มาถูบ้าน ออกกำลังกาย ไม้ตัวนี้ มีสองตัวไม้ตัวนี้เอามาถูซับน้ำคืออันนี้ เป็นไม้ถูเปียก มีอยู่สองไม้เนาะค่ะเนาะ ไปถูมาถูไปถูมาถูไปถูมา ไปถูมาถูไปถูมา ขออนุญาตทำงานคืออันนี้ เป็นไม้ถูเปียก มีอยู่สองไม้เนาะค่ะเนาะ ได้ออกกำลังกาย ตื่นเช้าได้งานหลายตื่นสายได้งานน้อย ไปถูมาถูไปถูมาถูไปถูมา ไปถูมาถูไปถูมา ขออนุญาตทำงานคืออันนี้ เป็นไม้ถูเปียก มีอยู่สองไม้เนาะค่ะเนาะ นี่ เฮ็ดแล้วก็สำบายเพื่อนๆ คลิปกับบ่มี นี่ค่ะ จะได้เหงื่อ ถ้าถูบ้านไปถูมาถูไปถูมาถูไปถูมา ไปถูมาถูไปถูมา ขออนุญาตทำงาน ก่อนนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ วันนี้ตื่นแต่เช้าค่ะเพื่อนๆ ถูบ้าน ถูน้ำเปียกก่อนค่ะ ไม้ตัวนี้ มีสองตัวไม้ตัวนี้เอามาถูซับน้ำก่อนนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ ตีห้าก็มาถูบ้าน ออกกำลังกาย ถูน้ำเปียกก่อนค่ะ